ครับสวัสดีครับสวัสดีวันสิ้นปีสองปีหกเจ็ดนะทุกคนนะ ก็ <coughs> ผมไม่ได้ไปไหนทำงานนะทุกคนนะทุกคนทำงานยาวเลย ไม่ได้หยุดเลยนะเพราะว่ามันเป็นสีขั้นการขายของนะ ก็มา ขับขี่ในวันสิ้นปีให้ดูนะว่ากรุงเทพมันจะเงียบเหงาขนาดไหนเนาะ มัน <coughs> รถน้อย อยากให้กรุงเทพเป็นอย่างนี้ทุกวันแต่มันเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่านะ แล้วก็วันนี้อากาศหนาวนะคนนะเย็นนะแบบอากาศหนาวเลยน่าขี่รถมากเลยอะ ถ้าไปต่างจังหวัดนี่ถ้าอากาศแบบนี้นี่อากาศฟิลดีมากเลยผมว่านะ ซึ่งก็ไม่เคยสัมผัสหรอก ก็สำหรับคนที่ได้เที่ยวนะก็เที่ยวกันอย่างมีความสุขนะ เที่ยวกันอย่าง อบอุ่น อุ่นบรรยากาศดีๆอากาศหนาวๆนะ แต่อยู่ในกรุงเทพก็ อีกแบบหนึ่ง ขี่รถขี่ลาก็รถไม่ติดไม่มีความหงุดหงิดไม่มีความอ่า รำคาญใจอะไรเนาะ เนี่ยขี่ปื๊ดเดียวเลยไหม ถนนโล่งๆ แต่ก็เส้นนี้ไม่ถึงกับโล่งมากนะศรีนครินทร์นี่ สิ้นปีก็ขอให้ทุกคน หมดทุกข์หมดโศกไปกับปีเก่านะ แล้วเราก็เริ่มต้นกันกับปีใหม่ ปีนี้ปีหกเจ็ด กำลังจะสิ้นไปเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเนาะ ใครที่สังสรรค์กัน จัดหนักก็ รบกวนอย่าขี่รถนะ เป็นห่วง นอนอยู่นั่นแหละนอนอยู่ที่ที่ที่กินนั่นแหละ นอนโรงแรมก็โรงแรมถ้ากินอยู่ตรงไหนพับคอพับตรงไหนก็ตรงนั้นเลย โอ้ เจอห้าร้อย ให้สั่งก่อนค่อยขี่รถเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ โอ้เช็ด โอ้เขียวอีก โอ้แดงอีกโอ้ อืม แต่ก็เส้นนี้รถไม่ถึงกับน้อยนะเห็นเส้นในเมืองก็โพสต์กันถนนโล่งเลยทุกคน รถตัดรถตัด โอ้ถนน จัดซะหน่อยทุกคน ออกไฟแดงพอดี โอ้ติดรถไฟอีกแล้ว ติดรถไฟทุกทีเลย อยากจะขี่รถไปเที่ยวเหนือเหมือนกันนะทุกคนนะ ไม่มีเวลาเขาเลย อยากจะขี่ไปภูทับเบิก ทำแต่งานโอ้ ไม่ได้ทำแล้วรวยนะทุกคน <laughs> ทำแล้วก็ พอมีพอกิน เวลาไม่มีเที่ยวเลยไม่มีเวลาขับรถเที่ยวเลย แล้วไปไหนไม่ได้ พอตะขี่คนเดียวก็เห็นแก่ตัวอีกนางก็ไปด้วยไม่ได้ นางก็ไม่ขี่รถทางไกลหรอก โอกาสที่จะไปคนเดียว หายากหาไม่ได้เลยด้วย อยากจะขี่รถไปต่างจังหวัด โอเคคลิปนี้ก็มาสวัสดีวันส่งท้ายปีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบหนึ่งทำสองคลิปเลย ก็สำหรับวันสิ้นปีนะขอให้ทุกคนเดินทางขับขี่ปลอดภัยนะถ้าใครเดินทางแล้วก็ไกลไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความสุขส่งท้ายปีนะ ก็ จัดหนักๆได้นะแต่ว่าอย่าขับขี่นะทุกคนนะ ก็ด้วยความเป็นห่วงจาก ช่องเล็กๆช่องหนึ่ง ที่ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นให้ดู ไม่ได้คาดหวังอะไรกับช่อง YouTube นะแค่คิดแต่ว่า ฝากวิดีโอไว้ดูเองหรือดูไว้ดูส่วนตัว เผื่อใครดูด้วยบ้างก็ได้นะทุกคนนะ ผมทำช่องไม่ได้คาดหวังอะไร แค่ฝากคลิปไว้ฝากช่องไว้หรือฝากไฟล์วิดีโอไว้ใน YouTube นะ เพราะความจุเขาเยอะดี โอ้แต่ตลาดบางกะปิคึกคักนะเนี่ย น่าจะมีแต่พม่ามีแต่คนเขมรแหละ กรุงเทพพม่ายึดนะ กรุงเทพพม่ายึดแน่นอน เทศกาลนี่พม่ายึดหมด <laughs> ก็ว่ากันไปนะทุกคนนะโอเคก็คลิปนี้สวัสดีและขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศเดอะมอลล์บางกะปินะ นี่คนก็ยังมากันเยอะอยู่ โอเคถึงที่ทำงานแล้ว